กุ้งต้องตัดอันนี้ก่อนนะ กุ้งตัวโต ตัดทำความสะอาดก่อน โอเค ที่จริง เราก็ต้องปอกหน่อยเนาะ ปอก เปลือกด้วย ปอก อันนี้มันนะครับ ต้มยำกุ้งใส่เห็ดฟางว่ารสแซ่บเลยพี่น้อง เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา ปอกเสร็จแล้วก็ใช้มีดผ่าหลังมันหน่อยก็ได้ มันจะได้ เวลา สุกแล้วมันจะ สวยงามผ่าตรง ด้านหลังนี่ครับ มีดใหญ่ไปหน่อยเนี่ยเดี๋ยวนะ ผ่าหลังมันหน่อยเนาะ จริงขี้ก็มีอยู่เหมือนกัน แต่เราก็ ไม่ต้องเอาออกก็ได้เอาออกก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ นี่เห็นไหมเราต้องผ่า พอมันสุกมันก็จะได้สวยงาม น่ารับประทานยิ่งยิ่งยิ่งนักพี่น้องจ๋า ดูสิกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวโตๆโลละ269 บาท ซื้ออันที่ห้างนะ ซื้อมา กินต้มยำพอดีจังหวะ มีเห็ดฟางพอดี ก็เลยได้ทำเห็ดฟางต้มยำกิน เห็นไหมเนี่ย ดีมากเลยพี่น้องเอ้ยสดๆเลยกุ้ง สวยไหมสดมากเลย แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมต้มยำต่อไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวทำต่อ หั่นตะไคร้ก่อนให้เป็นแน่นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเด็ดพริกไปล้างทำความสะอาด เนาะ ตะไคร้มันเป็น ยาขับลมด้วยอันนี้เห็ดยังไม่เสร็จเดี๋ยว ตัดให้มัน ได้ชิ้นๆมันจะน่ารับประทานหล่น นี่เห็นไหมเยอะแยะเลยน่ะปลูกไว้ได้กิน โดยที่เรา ไม่ต้องไปซื้อ ถ้าอยู่ครัวเรือนก็พอกินพออิ่มเนาะพี่น้อง ดูสิ เห็ด สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยงามมากเลย เปิดกันแล้วนะพี่น้อง เราจะมาต้มยำ เห็ดฟางใส่กุ้งนะครับ ตะไคร้ใส่ลงไปก่อนใบมะกรูด ใส่ไปเลย ครับ ใส่ใบมะกรูดให้หมดนี่แหละ ได้หอมๆ พริกผมบุบ พอเล็กๆไม่ต้องให้มันไม่ได้หั่นนะครับไม่ได้หั่นพริก เติมน้ำปลาไปหน่อย น้ำเดือดแล้วพี่น้องใส่เห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดไปแล้วนะ เห็ดอาจจะบานไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรเรากินแบบบานก็ได้อร่อยดี เพราะว่า มันก็เห็ด เหมือนกันนี่เราใส่เห็ดเข้าไปแล้วครับ ดูสิ สีสันน่ากินแล้วล่ะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาไปนิดหนึ่งแล้วล่ะเดี๋ยวมันจะเค็มเติม พอแค่นี้ก่อน นี่มาแล้วกุ้งใส่หมดนี่แหละเดือดแล้วแหละ ใส่ไปแล้วกุ้ง เติมกุ้งไป นะครับ มะนาวเดี๋ยวเราต้องใส่ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยต้องใส่สุดท้าย มะนาวใส่แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเกินไปมันจะเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยเติมมาทีหลัง นี่ โอ้กุ้ง ต้มยำกุ้งใส่เห็ด <coughs> กับเห็ดฟางนะครับ เติมน้ำปลาหน่อยหน่อย มันจะจืดไปหน่อยนึง เติมนิดนึง โอเค เรียบร้อย ใส่เข้าไปพี่น้อง <coughs> เรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าต้มนาน เดี๋ยวกุ้งมันจะกระด้าง มันจะแข็ง ไม่อร่อย มันจะไม่ รสชาติจะเปลี่ยน โอเค จบแล้วแค่นี้แหละ ต้มยำเห็ดใส่กุ้งนะครับ ปิดแก๊สได้เลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เนี่ย ดูสิ สีสัน เอา เลือกตัดหมดแล้ว เมื่อกี้เหลือได้ไง หลงเหลือตัวหนึ่ง เห็นไหม เมื่อกี้ที่ผ่าบางตัวก็ผ่า โห นี่ เห็นไหมพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ โอเค เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยเด้อ นี่เห็ดฟางขึ้นตลอดเลย ได้กินตลอดเวลาเลย ขึ้นดีมากเลย ดูสิ เมื่อเช้า ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวก็เก็บอีกแล้วนี่ เห็ดฟางเราเพาะเองเนี่ย ขึ้นดีจริงๆ พี่น้องจ๋า ขึ้นได้กินตลอดเวลาเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไปซื้อเขา เฟืองก็มีเยอะแยะ เราก็สามารถเพาะเองได้อย่างสบายๆ เลย ดอกตูมสวยๆ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ เลย เพาะเห็ดฟางรับประทานเองได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเขา สุดยอดเลย